สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แจ้งจับบิ๊กเอ็ม เอาแล้ว แจ้งจับบิ๊กเอ็ม เพชรพันปี ลีน่าจัง พัวพันแก๊งหวยทิพรส เวลา 13 นาฬิกาวันที่ 11 มกราคม 66 ที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ถนนพหลโยธิน จตุจักร กทม ทนายรัชพลศิริสาคร เข้าแจ้งความ พงศ บก.ป. ให้ดำเนินคดีกับแก๊งหวยทิพย์ นายเอก บิ๊กเอ็ม วี หงทอง เพชรพันปี หมอดูริน ลีน่าจัง ข้อหาฉ้อโกงประชาชน พรบคอม และฟอกเงิน ทั้งนี้ทนายรัชพลเปิดเผยว่า วันนี้มาในฐานะพลเมืองดี เพื่อร้องทุกข์กล่าวโทษ ให้ดำเนินคดี ซึ่งส่วนใหญ่รับสารภาพว่าไม่ถูกหวยจริง จึงอยากให้ตำรวจตรวจสอบข้อเท็จจริง เนื่องจากรับไม่ได้ หากปล่อยบุคคลเหล่านี้ไปจะกระทบกระเทือนต่อสังคม และกระบวนการตามกฎหมาย เนื่องจากมีการวางแผนกันตั้งแต่แรกที่จะให้มีการจัดฉากถูกรางวัลที่ 1 มองว่ากล้ามากที่กระทำการลักษณะนี้สมควรจะถูกดำเนินคดี ส่วนลีน่าจังมีการยืนยันว่าเจ้าของร้านเพชรถูกหวยรางวัลที่ 1 จริง ไม่ทราบว่ารู้เรื่องด้วยหรือไม่ แต่หากรู้เห็นด้วย ก็ถือมีส่วนต้องรับผิดชอบด้วย พร้อมยกตัวอย่างคดีลักษณะนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้ว กรณีพีทลวงโลก พ่อค้าหวยกุเรื่องลูกค้าถูกลอตเตอรี่ 90 ล้าน ไม่โกง เก็บไว้ให้ประกาศตามหาเจ้าของ แต่สุดท้ายโป๊แตก ไม่มีลอตเตอรี่ถูกรางวัลจริง เป็นการตัดต่อตัวเลข โดยศาลสั่งปรับและจำคุก ซึ่งเคสนี้เป็นคนมีอำนาจ มีเงินก็ควรถูกดำเนินคดีเช่นกัน ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ